ตอนนั้นน้ำท่วมนะฮะท่วมหนักแล้วก็ พอทิ้งบ้านไว้บ้านมีสองหลังหลังหนึ่งค่อนข้างทรุดโทรมก็เลยทุบไปหมดเลย พอมีที่เหลือก็อยากทำอะไรสนุกสนุกครับผม คือ plan ว่าจะต้องมีต้นไม้เยอะๆอยู่แล้วนี่ก็เลยนึกว่าถ้าเกิดสีเขียวเป็นหลักเนี่ยจะมีสีอะไรมาตัดให้มันสนุกสนานได้บ้างแล้วส่วนตัวชอบสีเหลืองมัสตาร์ด นะครับแล้วก็มีสีเทาสีน้ำตาลจะได้ไม่ดูเป็นสวนสนุกเกินไปครับผมแล้วพอทำออกมาก็มีแต่คนนึกว่าเป็นแบบ เป็นผับ เป็นร้านเหล้าหรือเปล่าหรือเป็นรีสอร์ทหรือเปล่า ก็แสดงว่าถูกใจสมใจ ถึงวันนี้ยังสนุกอยู่เลยยัง มีแต่คนมีเพื่อนมีแต่เพื่อนมาขอดูบ้านมาเที่ยวแล้วก็ทุกคนก็บอกว่าอุ๊ยเป็นฉันเป็นแกฉันอยู่แต่บ้าน <laughs> นะมันก็แบบนอนเล่นกันอย่างเงี้ยแล้วมัน เย็น ฮะ ก็ถูกใจ